ละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันลองใช้ครีมแปลกๆ จะเป็นอย่างไรแล้วไปดูกัน กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย ไปโรงเรียนทุกทีก็โดนเพื่อนหลออะ ว่าเราไม่สวยว่าเราไม่อะไรอ่ะ อยากทำให้ตัวเองสวยจัง เปลี่ยนแปลงตัวเองมาแล้วก็ยังไม่สวยอีก ทีนี้เราจะทำอย่างไงดีล่ะ ฉันก็ไม่รู้สิ วันนี้ก็เป็นวันปิดเทอมฉันจะใส่ชุดอะไรก็ได้ แต่ฉันขอเป็นชุดนี้ก็แล้วกัน นั่นเดี๋ยวเราไปร้านมินิมาร์ทดีกว่า ไปซื้อของอะไรแบบนี้มากินซะหน่อย พอตื่นมาก็หิวทุกที ก็เลยต้องไปซื้อ ขับรถขับรถ อยากทำให้ตัวเองสวยแต่ยังไงก็ทำไม่ได้เลยอะ แต่จริงอะเราอะเกิดมาสวยอยู่แล้วแต่โดนเพื่อนตัดผมก็เลยเป็นแบบนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ร้านมินิมาร์ทของเราค่ะ ลูกค้าคะทำไมผมเป็นอย่างนี้หรอคะ อ๋อพอดีว่าโดนเพื่อนแกล้งเราโดนตัดผมมาค่ะ อ๋อ คือว่าดิฉันน่ะมีครีมใหม่นะคะแต่ไม่รู้ว่ามันอ่านไปอะไรมันมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าลองใช้ก่อนไหมคะมันทำให้หน้าสวยผมสวยนะคะทั้งมีครีมยาสระผมครีมทำให้หน้าสวยค่ะ อืมใช้ก็ได้ค่ะเอามาสองอย่างที่แม่ค้าพูดก็ได้ค่ะ นี่ค่ะอยู่ตรงดิฉันพอดีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะทั้งหมดเท่าไหร่หรอคะ มันอาจจะแพงนิดหน่อยคุณลูกค้ารับได้ไหมคะรับได้สิคะเพราะฉันต้องการสวย หนึ่งพันบาทค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะค่ะ มันคือครีมอะไรเนี่ย กะว่าจะซื้อของกินสักหน่อยไม่ซื้อละ ลองไปใช้ดูก็ได้นะ อืม เอ้ยกระเป๋าร่วง ทิ้งกระเป๋าอีกแล้ว เดี๋ยวทำไมรถมันไปไม่ได้อะ ออกไปได้ละ สงสัยจะติดอะไร อุ๊ยชน ไปไปไป กลับบ้าน จอดรถให้ตรงๆ โอเคแค่นี้ก็เสร็จละนั่นเดี๋ยวลองไปดูก็แล้วกันว่าครีมเนี้ยมันจะใช้แบบไหน ทิ้งกระเป๋าไว้ตรงนี้น่ะ ลองไปใช้ดูสักหน่อยอาจจะผมสวยก็ได้นะอาบน้ำใหม่ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปกว่าจะเสร็จ ลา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  เสร็จสักที ไหนดูโฉมงานสิเฮ้ยทำไมผมเราสวยจังเลยอะ เดี๋ยวนี่มันครีมเพิ่มให้ผมยาวหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยทำไมมันสวยขนาดนี้เนี่ย อุ้ย นั้นเดี๋ยวเราจะลองไปแต่งหน้าดูก็แล้วกันเนาะ วันนี้ เราอะซื้อชุดใหม่ด้วย ดูซิว่าชุดใหม่ของเราจะเป็นยังไง นี่คือชุดใหม่ของเรา นั้นเดี๋ยวเราลองไปแต่งหน้าดูก็แล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงเหมือนที่เขาคิดกันหรือเปล่า ลองแต่งหน้าดูก่อน เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมเราสวยขึ้นน่ะ อุ๊ย ครีมนี้มันใช้ได้ดีมากเลยอ่ะ อุ๊ยครีมของแม่คะทำไมใช้ดีขนาดจัง เลยไหนลองค้นหาใน Google สิว่ามันคือครีมอะไร มันบอกว่า นี่คือครีมทำให้ผมยาวและ สวย และดูผมงาม และนี่คือครีมแต่งหน้าหรือครีมทำให้เราสวยมากๆจนผู้ชายจะลุมเราและขอเป็นแฟนเราเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันจริงเหรอเนี่ย โอ้โหฉันดีใจไปหมดเลยอ้าวหูยดีใจมากเลยอ่ะที่ฉันสวยแล้วโอ้ my god อ่าทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นะคะเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะวันเจอค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะเมื่อกี้พูดผิดนะขออภัยด้วยนะคะบ๊ายบาย